มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ อาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ให้นักเรียนเอาขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายให้ตรงยกมือพนมระหว่างอกกราบพระปฏิหารพร้อมกัน
ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ
สมาธิรัก 2 นาที แผ่บุญพร้อมกัน ได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิมีบุญแล้วแผ่บุญ
ฟังกรวดน้ำแผ่บุญ
อิทังเม ญาตินัง
โหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้ง ญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุสาธุ อนุโมทามิ วางหนังสือสวดมนต์ไปด้านขวามือ อ้าวดูรางวัลนิดนึงใครใส่บาตรครับ มารับรางวัล ใครน่าเชื่ออะไรเนี่ย รับรางวัล รางวัล อ้าว สองใบครับสองใบ กี่คนนะเนี่ย เด็กหญิงอะไรครับ ฮะ 4/2ใช่ไหมอ๋อ คนเดียวกันใช่ไหม นี่คนเดียวกัน คนเดียวกันนี่อีกคนนึงนี่คนเดียวกันเนาะ โอเคเอาใครครบแล้วนะ ใครใส่บาตรมีรางวัลให้ กลับไปสักหนึ่งสัปดาห์พระอาจารย์ให้การบ้าน เอาลองว่าพร้อมๆกัน1 2 3สังเวชนียสถานมีสี่ประการหลักฐานสำคัญ ไตรสูตรในพินีวัน ไตรสูตรในพินีวัน เสด็จจากคำพุทธมารดา ตรัสรู้พุทธคยา ตรัสรู้พุทธคยาประกาศศาสนา สารนา พระองค์ได้ทรงไสยา พระองค์ได้ทรงไสยาปรินิพพานที่กุสินาราสังเวชนียสถานมีสี่ประการหลักฐานสำคัญ ไตรสูตรในพินีวัน ไตรสูตรในพินีวันเสด็จจากคันพุทธมารดา ตรัสรู้พุทธคยา ตรัสรู้พุทธคยาประกาศศาสนา สารนา พระองค์ได้ทรงไสยา พระองค์ได้ทรงไสยาปรินิพพานที่กุสินารา มีใครได้ไหม
ใครท่องแบบโดยไม่ต้องดูได้
ไม่ต้องดู แสดงว่าไม่ได้ทำการบ้านนะอาจารย์ผ่านก่อนห้องนี้นะ วันนี้ขึ้นเรื่องใหม่ครับนะ เอาใบใหม่ขึ้นมาวันนี้ขึ้นหลักธรรมแล้ว เราเรียนประวัติพระพุทธเจ้าเรารู้แล้วว่าเจ้าชายสิทธัตถะ
ไม่คุยค่ะ
เป็นใครมาจากไหน
ไม่เรียบร้อยอาจารย์
พระพุทธเจ้าเป็นใครมาจากไหนเราพอทราบ ชีวประวัติของพระองค์แล้วเขาเรียกพุทธประวัติ โดยย่อๆที่เราเรียนกันไปในชั้นป .4 เนี่ยนะ ตั้งแต่ประสูติจนถึงปรินิพพาน ว่าชีวิตของพระองค์เป็นอย่างไรบุคคลที่ก็จะบอกแล้วว่าเรากราบไหว้บุคคลใดเราจำเป็นจะต้องรู้จักบุคคลนั้นอย่างน้อยพอสมควร ไม่ใช่ว่ากราบแบบไม่รู้เรื่อง กราบแบบงมงาย ไหว้แบบงมงายเชื่อแบบงมงาย ดังนั้นเราเชื่อใครปฏิบัติตามใคร นะศรัทธาใคร เราต้องรู้จักบุคคลคนนั้นประวัติของพระพุทธเจ้าเราเรียนมาแล้วเป็นเจ้าชายเมืองไหนพ่อแม่ชื่ออะไร นะท่านเกิดอย่างไรนะแล้วก็มีชีวิตความเป็นมาอย่างไรกว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย เรารู้แล้ว คราวนี้ การเป็นพระพุทธเจ้ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวตนของพระองค์นะมันอยู่ที่ธรรมะของพระองค์ใช่ไหม มันอยู่ที่ธรรมะ อยู่ที่คำสอนของพระพุทธเจ้าพระเยซูไม่สอนธรรมะเนี่ยคนก็ไม่นับถือพระเยซูนะพระนบีถ้าไม่มีธรรมะคนก็ไม่นับถือพระนบี พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันถ้าพระองค์ไม่มีธรรมะคำสอนที่ดีเนี่ยคนก็ไม่นับถือละคนก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่โลกลืมไป นะ 2,000 กว่าปีใครจะไปจำใช่ไหมแต่คนที่จำพระองค์ได้เพราะว่าจำคำสอนของพระองค์ได้ นะ พระพุทธเจ้าของเราสอน มีหลักการอยู่3ข้อ นะหลักการสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆคำสอนพระพุทธเจ้ามี 84,000 พระธรรมขันธ์เยอะมากครับนะรวบรวมแล้วเป็นหัวข้อเป็น ก็เรียกเป็นหมวดเป็นหมู่เนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยคือจัดเป็นหมวดหมู่แล้วโอ้เยอะมากนะจำไม่ไหวแต่มีบัณฑิตเขาย่อมาได้3ข้อคำสอนในบรรดา 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย คือหนึ่งพระองค์สอนให้คนละชั่ว ละความชั่วทุกอย่างทางกายทางวาจาทางใจ สอง สอนให้คนทำความดีทำความดีทุกอย่างทางกายทางวาจาทางใจ สาม สอนให้คนมีจิตใจที่ผ่องใส จิตใจที่บริสุทธิ์มีอยู่3ข้อพระพุทธเจ้าสอนนะแต่นั้นมีคนมาถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร เราก็บอกว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส3ข้อนี้คือคำสอนพระพุทธเจ้า